ปีนี้เพิ่งจะมีโอกาสได้เก็บมะม่วงกินจริงๆจังๆสักที <laughs> หลังจากที่ซื้อไว้สองปีที่สวนสองไร่ใกล้บ้านนี้ครับ
อันนี้น่าจะมันไหมแม่
มันเขียวเสวย
ไอ้ มัน อร่อยต้นนี้อร่อย
ต้นอร่อยเนี่ย
มันเพิ่งได้กินปีนี้ ปีที่แล้วต้นนี้เบสซี่อยู่ท้ายรถอ่ะ
โห สระโคตรลึกเลย
อืม
พ่อแล้วอะไรมันอยู่ข้างในน่ะ
ธนาคารน้ำใต้ดิน
นู่นบ่อบ่ออะ
นี่ดูพ่อแบกฟางลงไปคนเดียวเชื่อไหมล่ะ
อันนี้เอาฟางไปไว้ทำอะไร
กันดินพังทลาย
อ๋อ
เนี่ยถ้าไม่ถ้าไม่กันมันก็พังไปหมด อู้กันได้เยอะนี่หว่าเนี่ย เดี๋ยวมาช่วยหน่อยนะเอาดินเอาทรายตรงเอานี้ตรงนี้
แต่บ่อนี้สวยป่ะพ่อ
อืม
บ่อเนี้ยสวย
เดี๋ยวจะพรุ่งนี้ก็จะมาเด็ด
เออพอแล้วเอาไปแต่พอกิน
นี่มันหัวมันเหลือง เดี๋ยวมันจะร่วงหมด
โน่นถ่ายเจ้าของสวนนะ
<laughs>
เฮ้ยดีขึ้นเรื่อยๆแล้วเว้ยถ้าฝนตกมีน้ำจบเลยเนี่ย
โอ้โห ดูมันตกอะไรเต็มเลยมะม่วง
ก็ไม่มีคนมาเก็บก็บอกแล้ว
นี่ก็ไปด้านหลัง
แม่ใส่ถุงใส่
ไป ว้าวไปข้างหน้านู่นดูเขาเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไร
ก่อนรู้แล้วล่ะว่าจะเดินไปน่ะ
ไอ้พี่หมู
เดินเดินไปนะไปขึ้นข้างนอกนู่นอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวรถติด
เดี๋ยวถ่ายรูปเจ้าของสวนก่อน เหนื่อยไหมคะลูกเจ้าของสวน
ดูใส่เสื้อเนี่ย สมกับเป็นชาวสวนน่ะ
ยอเสื้อชาวฮาได้
โอเค
<laughs> ยิงยาวเลยถ่ายวิดีโอยิงยาวไปเลยเพราะยังไม่เคยถ่ายวิดีโอเลยเนี่ยไปถ่ายต้นมะม่วงต้นนั้นน่ะ
มาตัวเองเดินมา
ไม่เด้อ
แดดร่มแล้ว หัวเหลืองเต็มเลยแม่หนูว่ามันต้องตกแน่เลย
ไม่หรอกแล้วพรุ่งนี้แม่จะมาเก็บ
เต็ม
จะอยู่ในกรุงเทพได้เงินเลยนะ
เนาะ โอ้ยเหมือนมะม่วงแรดเลยอะ
อันนี้มะม่วงอะไร
ต่างฤดู
โอ้โหมันเยอะจัง
ไป
เยอะไหม
เยอะ
มีแต่เหลืองๆ
ตัดไปหมดเอาไปหมดเลยได้ไหม
เออไปหมดเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเก็บ
เอาไปแจกเขาไง
เอาไปแจกเขา
อันนั้นมะม่วงอะไรแม่
Okay.
อันนี้มะม่วงอะไรไม่รู้อร่อย
ไม่เห็นมีลูกเลย
มันหมดแล้วมันเหลือมันสุกก่อนเขา ที่แม่เอามา
ไม่เข้ามะม่วง
เหลืองหมดแล้วเนี่ย
พ่อมาเอา
สามใบออกเลยนะ
พ่อมีสอง
สางไอ
พ่อมาเอามีสองลูก
อะไร
เนี่ยมันเหลืองหมดแล้วเนี่ย
นี่
อันนี้อะไรมะม่วงอะไร
มะม่วง
มะม่วงอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเอ๋ยมันกัน
ถูกแล้วอันนี้ทำข้าวเหนียวมูนเลย
เหลืองปะ
<laughs>
ตาดีจังเลยคนนี้ ไป ถ่ายรถด้วยอุ้ยมดแดงเยอะว่ะ
โอ้โหจะได้ปะ
ไปไป
ช่วยในหงวน
ไป
ช่วยในหงวนมัน เกี่ยไข่มดแดงรังมดแดงเพียบ พอไหม
ไข่
ไม่ยัง
มดแดงแฝงต้นมะม่วง มะม่วงเก็บมาจากสวน นี่มานั่งคุยคนเดียวใส่วิดีโออีกแล้ว ปอกมะม่วงก็ต้องถ่ายวิดีโอไว้ <laughs> หัวเราะคนเดียวอีกต่างหาก ปกติไม่ค่อยได้ไปเก็บมากินเท่าไหร่หล่นเต็มต้นไปหมด ปอกก็ไม่ค่อยเป็น เดี๋ยวจะลองชิมมะม่วงเขาหน่อย ไม่รู้สายพันธุ์อะไรนะครับ แต่วันนั้นชิมก็ออกเปรี้ยวๆนะกลิ่นหอมมะม่วงสุก สมัยเด็กๆกินบ่อย ถ้าหวานมันก็จะกินกับข้าวเหนียวได้ นี่มันหวานป่ะไม่รู้ อืม อร่อย อร่อย
Okay. Yeah.